นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ติวาคะพโทพุทธังสานุตมะวะเทถาสัตถิละสามธรรมสาลิปุโลตะนุตอทูวิกโลโตคะ สุโนปันสัมนละจชาวิโทพุทธสัมมาสัมหังละ อวาคะพะโสปิติอิ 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 ติวาคะพโทพุทธังสา นุตมะวะเทถาสัตถิละ สามธรรมสาลิปุโลตะ นุตอทูวิกโลโตคะ สุโนปันสัมนละจะชา วิโทพุทธสัมมาสัมหังละ อวาคะพะโสปิติอิ ติวาคะพโทพุทธังสา นุตมะวะเทถาสัตถิละ สามธรรมสาลิปุโลตะ นุตอทูวิกโลโตคะ สุโนปันสัมนละจะชา วิโทพุทธสัมมาสัมหังละ อวาคะพะโสปิติอิ